สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมโดนแฮ็กนะครับผมในช่อง CoNela นะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้เล่านานมากนะครับผมอาจจะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าผมโดนแฮ็กยังไงไปโดนตัวไหนมาไปกดลิงก์อะไรมาก็จุดเริ่มต้นของผมคือ สาเหตุที่โดนแฮ็กนะครับผมจุดเริ่มต้นเลยนะครับก็คือผมไปเล่นเกม Fisch ในเกม Roblox นะครับผมช่วงนั้นเกม Fisch กำลังมาแบบมาแรงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูถ้าใครที่ไม่รู้จักนะครับผมนี่คือเกม Fisch นะครับผม คือเป็นเกมที่ในช่วงนั้นที่กำลังเป็นกระแสแล้วผมก็ได้เข้าไปเล่นนะครับ ผมเล่นไปสักประมาณสักแบบ ก็ไม่ได้นานมากสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะครับผมหรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับผมแล้วทีเนี้ย ในเกม Fisch นะครับผมมันมีเขาเรียกว่าพวกโปรนะฮะพวกโปรแบบโปรปั๊มเงินโปรปั๊มปลาไปขายอะไรแบบนี้เฮ้ยคือผมคิดในใจว่าเฮ้ยไอพวกนี้แม่ง ทำได้ยังไงวะคืออีกใจหนึ่งก็คิดแหละว่าเอ๊ะมึงเล่นโปรทำไมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่อีกใจหนึ่งก็ ทำไมมึงโปรกันเยอะจังวะ กูก็อยากจะโปรบ้าง เห็นคนนู้นก็โปรคนนี้ก็โปรคนนี้ก็แฮกคนนู้นก็แฮกนะครับผมคือเงินเนี่ยเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับตัดมาที่ตัวผมนะครับตกปลาแทบตายนะครับเงินแสนสองแสนนะครับผมมันก็เลยเกิดการแบบว่า กูก็อยากมีเหมือนพวกมึงบ้างอะไรแบบนี้ ผมก็เลยได้ไปหาโหลดโปรมานะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับผมที่ช่องผมโดนแฮกนะฮะ ผมก็ไปหาไล่ดูคลิปที่เขาแจกอะไรนะเขาแจกสคริปต์อะไรมันชื่อสคริปต์อะไรประมาณนี้ ผมก็กดเข้าไปหาของคนไทยบ้างของฝรั่งบ้างนั่นแหละแต่สุดท้ายนะครับผมไปได้ของฝรั่งมาเขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ในนี้ครับลิงก์โปรเกม Fisch นะ ผมก็กดเข้าไปปั๊บ นะครับผมตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับเขาบอกให้ติดตั้งโปรแกรมก่อนผมก็กดติดตั้งไปปรึบปรึบปรึบผ่านไปสักประมาณ 1-2 นาทีนะครับผมเริ่มเอะใจได้ว่าอ้าว ทำไม โปรแกรมที่ผมลงมาไอโปรแกรมแฮกตัวเนี้ยมันเปิดแล้วมันไม่ขึ้นวะมันไม่เด้งขึ้นมาวะคือผมติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็หายไปเลยนะครับผมไม่นานมากนะครับประมาณเกือบ10 นาทีนะครับ อยู่ดีๆมันก็มีข้อความเด้งขึ้นมาในมือถือนะครับผม มีข้อความเด้งขึ้นมาในมือถือนะครับบอกว่ามีการล็อกอินจากที่อื่นมีการลงชื่อออกจาก โทรศัพท์ของผมนะผมตกใจฮะ นี่คือ กูโดนแฮ็กหรือเปล่าวะตอนแรกคือผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะตอนแรกผมก็ฮะกูไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง หลังจากนั้นไม่กี่นาทีมันแบบ รัวอีเมลในคอมผมลองเข้าไปเช็คอีเมลในคอม ปรากฏว่าอีเมลในคอมหาย หายไปเลย อ้าวงงละสิเริ่มคิดแล้วเอ้า ผมทำอะไรไม่ถูกเลยเอ้า โดนแฮ็กหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยผมแบบทำตัวไม่ถูกเลยนะครับตอนนั้นผมไม่รู้จะทำอะไรยังไงผมก็คิดได้แล้วครับตอนนั้นว่ากูโดนแฮ็กแน่นอนกูโดน กดลิงก์ไอ้ดาวน์โหลดนั่นแหละไอ้ลิงก์ที่ผมไปกดโหลดมานั่นแหละแฮ็กแน่นอน นะครับผมรู้ละ ผมเริ่มแบบตั้งสติได้ แต่ก็ยังสติก็ไม่เต็มร้อยหรอกตอนนั้นนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะผมทำยังไงต่อผมทำยังไงต่อใช่ไหม ผมก็ลง Windows คอมใหม่ณตอนนั้นเลยนะครับผม คือผมจะมีแบบว่าเป็นแฟลชไดรฟ์ที่แบบผมเอา Windows ใส่ในแฟลชไดรฟ์เวลาคอมมีปัญหาผมเวลา Windows มีปัญหาอะไรแบบนี้ผมก็จะเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ลง Windows ใหม่ได้ทันที ผมก็ลง Windows ใหม่ตอนนั้นเลยนะครับผมไม่คิดอะไรเลยนะฮะมงแมวคือหายไปหมดแล้วนะครับผมตอนนั้นผมมีบัญชี ในคอมผมประมาณ4บัญชีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมโดนไปหมดเลยนะครับมันเอาไปหมดเลยรวมทั้ง TikTok Facebook ฮะ Discord เอาไปทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่เหลืออะไรผมเลยนะครับ ผมก็เลยได้ไป search หาดูใน YouTube ว่าแบบเอ้ยเขากู้ยังไงวะ ตอนแรกมันจะมีอีกบัญชีหนึ่งที่มันยังไม่ได้ดึงของผมไปนะเป็นบัญชีแบบช่องสำรองของผมเป็นชื่ออะไรนะ CoNela X2 อะไรนะผมก็ลองเอาบัญชีเนี้ยไปกู้บัญชีหลักก็คือบัญชีช่อง YouTube ของผมนะครับ เอาไปกู้แล้วตอนแรกก็ส่งเมลไปละนะครับผมส่งเมลไปละ ผ่านมาประมาณสัก5นาทีแม่งแฮ็กอีเมลที่ผมเอาไปกู้แล้ว <laughs> โอ้โห คือแบบไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะครับผมก็เลยได้ไป search หาใน YouTube นะครับผม ว่ามีใครแบบรับกู้ YouTube ไหมผมแบบว่า search หาแบบให้ควักเลยนะครับผมก็ไล่ดูไล่ดูจนได้ไปเจอช่องช่องหนึ่งนะครับผม ช่องช่องหนึ่งนะฮะที่เป็นช่องที่รับกู้ช่อง YouTube Facebook หรือว่า อะไรได้หมดเลยนะครับผมที่เป็นบัญชีพวกแบบ บัญชีแบบแอปพวกโซเชียลมีเดียนะฮะก็น่าจะเขาน่าจะกู้ได้หมดทุกอย่างนะผมเลยได้ไป add ไลน์เขานะครับผมแล้วก็แชทไปคุยนะครับผมแต่ผมไม่ได้มีตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะ ผมก็ได้คุยกับเขาแบบว่า อย่างง้นอย่างนี้ต้องใช้เวลากี่วันครับพี่เขาก็บอกว่า ก็ เต็มที่ก็ 2-3 วันแต่ช้าสุดก็ช้าสุดนะฮะก็อาทิตย์หนึ่ง นะครับผมก็เลยโอเค ผมก็เลยยอมให้เขาช่วยนะคือตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรแล้วครับผม คือ ผม ก็ลังเลอยู่ผมก็กลัวว่าคนที่เขากู้ก็อาจจะโกงเราไปได้อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นคือแบบกูต้องเอาช่องกูคืนมาให้ได้อย่างเดียว ผมก็ได้แบบคุยมัดจำอะไรกับเขาเรียบร้อยผ่านไป3วันครับผม เขากู้คืนมาได้สำเร็จนะครับโอ้คือเก่งมากเลยนะครับ คือเก่งมากเลยนะครับผมเขากู้คืนมาได้สำเร็จภายในระยะเวลา 3 วัน มันจริงๆมันข้ามวันมาอีกวันหนึ่งนะครับผมนอนไม่หลับแบบนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับผมทุกคนฮะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้นะครับผม ก็ขอเตือนทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะลิงก์อะไรลิงก์แปลกๆลิงก์พวก โปรแกรมโหลดฟรีอะไรแบบเงี้ยพวกลิงก์แฮกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่าไปหากดมั่วนะครับผม มันจะแฝงพวกมัลแวร์ไว้ข้างในนะแฝงพวกไวรัสไว้ข้างใน นะครับผมทุกคนก็ โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับจะคลิกลิงก์อะไรนะครับผมแม่ง คือถ้าแบบไม่ระมัดระวังคือเหมือนผมเนี่ยชิบหายหายทั้งคอมนะครับผมและไอ้คนที่แฮกแม่งไม่ใช่คนไทยด้วยนะครับเป็นต่างประเทศนะครับ อาจจะกู้ยากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำถ้าใครที่โดนแฮกไปนะครับผมให้รีบกู้เลยนะครับผมอย่าทิ้งไว้นานนะไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะเข้าไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายในบัญชีของเราอาจจะแบบเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมั่วซั่วไปหมดอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมประสบการณ์การโดนแฮกของผมนะลาบละไม่เอาแล้วนะฮะ